สวัสดีครับมาครับวันนี้เราจะมาซ่อมเตารีดนะครับ อาการคือเสียบไฟแล้วไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียบไฟอีกทีนึงครับ นี่ครับนี่ไฟไม่ทำงานครับ ถอดปลั๊กก่อนนะครับ เรามาเริ่มไขกันนะครับ นี่ครับสกรู เป็น สกรูหกเหลี่ยมนะครับ ดันมาครับ เก็บสกรูไว้นะครับเดี๋ยวจะหาย นี่ครับ เดี๋ยวเราลองมาวัด ว่าสายขาดในหรือเปล่านะครับ มีแบบมีไฟดีกว่าดูง่าย นี่ครับ จิ้มครับ สายไม่ขาดนะครับ อีกอันนึง สายไม่ขาดนะครับ น่าจะเป็นอยู่ที่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขันสกรูออกก่อนนะครับ รื้ออย่างเดียวครับ ช่างรื้อครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นกาวลายนิวตันนะครับ เคนี้เราใส่ไว้ข้างในไว้กัน เดี๋ยวจะหายครับ เรามารื้อตรงนี้ครับ จุกตรงนี้ออกนะครับ ดันยากนะครับ แน่นมากนะครับ เราลองเปิดนี่ครับ นี่ครับ สกรู ตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ก็จะมีสกรูอยู่ตรงนี้ ขันครับ ตันครับ ตรงก้นครับ ยังสุดนี่ครับแล้วครับ จะมีสกรูตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เราจะต้องขันออก มีพลาสติกตรงนี้ แงะออกกันนะครับ ชึบนี่ วางไว้ก่อนนี่สกรูอีกตัวนึงครับ ตรงนี้ ครับด้านในจะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น เพิ่มลดอุณหภูมินะครับ ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นขดลวด เพื่อจะทำความร้อนนะครับ เดี๋ยวเราเอา ทินเนอร์มาล้างตรง ขั้วตรงนี้นะครับ จะมีขั้วตรงนี้ครับ นี่ครับ ขั้วตรงนี้ครับ ถ้าเราเพิ่มลดอุณหภูมิมันก็สปริงก็จะเด้งขึ้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราหาสเปรย์มาครับ ล้างคอนแทคให้มัน ชนกันนะครับ เดี๋ยวมันก็แห้งนะครับ โอเค ตอนที่สองเอากระดาษทรายนะครับ หุตรงที่ขั้ว นี่นะครับ เสียบเข้าไปข้างในครับ นะครับก็หมุนตรงนี้ครับ ให้มันหนีบแล้ว ขัดครับขัดหน้าคอนแทคกันครับ แล้วก็ปล่อยออกนะครับ ครับอีกด้านล่างครับเมื่อกี้ขัดข้างบนแล้ว ไปครับก็ เอาครับแล้วก็ขัดครับ ขัดให้หน้าคอนแทคสะอาดนะครับ โอเคครับ แล้วก็เป่า <laughs> ฝุ่นออก เราก็จะได้ค่าคอนแทคที่ โอเคครับ นี่เราก็ใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะหาย เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก่อนครับ เสียบปลั๊กแล้วก็เราลองหมุนตรงนี้ดูนะครับ ว่าจะทำงานหรือเปล่า ลองดูขั้วดีนะครับ ลองสังเกตตรงนี้นะครับจะมีหลอดไฟ เสียบปลั๊กเลยครับ เอ้าติดแล้วครับนี่ครับ แปลว่าขั้วนี้น่าจะ นี่ครับ เปิดปิดครับ นี่ครับ ควันขึ้นแล้วครับ คอยดีนะครับ นี่ครับ โอเค แล้วก็ ถอดปลั๊กครับ เดี๋ยวเรามาประกอบคืนกันนะครับ ตรงนี้น่าจะร้อนครับ มาถึงขั้นตอนประกอบแล้วนะครับ ครับ หมุน ให้มันเป็น โลสุดนะครับ ก็อันนี้หมุน แล้วก็จะมี เดือยสองเดือยข้างล่างนี้ครับ ใส่ไปครับตรงล็อกนะครับ จะใส่ยากหน่อยนะครับ กว่าจะตรงร่องได้ครับ นี่ครับ หนีบมือครับ โอเคเข้าล็อกแล้วครับ เริ่มใส่สกรูแล้วกันนะครับ แรกครับ อย่าลืมใส่แหวนครับมันจะมีตัวแหวนเล็กๆไว้รอง เดี๋ยว ผมใส่แหวนผิดด้านครับ มันจะมีด้านรูนะครับ นี่ครับถ้าใส่ถูกต้องจะเป็นด้านนี้นะครับ ข้างเล็กอยู่ทางข้างหน้านะครับ ใส่สกรูเข้าไปครับ แล้วก็ขันครับ นั่นนะครับ แล้วก็ใส่ พลาสติกครับ เข้าไปครับ นี่ครับ ตัวที่สอง นี่ครับ ที่สาม ให้ตรงล็อกนะครับ นี่ครับ พอตึงๆมือนะครับ โอเค เอา ข้างนี้ผม นี่ครับเรียบร้อย ปิดรูน็อตครับ เข้ามา จะมีน็อตตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่ ตัวนี้นะครับ มือใส่เข้าไปนะครับ มาใส่สกรูตรงนี้ต่อนะครับ นี่ครับ เช็คเรื่องสายว่าแน่นหรือเปล่านะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ นั่นครับ นี่ก็ใส่ที่ยึดสายครับ เช็คเรื่องสายก่อนครับ ไม่มีนะครับ โอเค ใส่ฝาข้างหลัง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาเสียบไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับติดนะครับ นี่ครับ นี่เราก็ปิดครับ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ